เสมาสองพร้อมผู้บริหารสพฐเข้ม ยกระดับคุณภาพรองผอ.สพฐสองร้อยสี่สิบห้า เขตพื้นที่ พัฒนาการจัดการศึกษาและวิชาชีพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสัมมนาวิชาการเรื่องยกระดับคุณภาพผู้บริหารการศึกษาเพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาและวิชาชีพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมมอบนโยบายเรียนดีมีความสุขของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแก่ผู้เข้าร่วมประชุมซึ่งประกอบด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนจาก สองร้อยสี่สิบห้า เขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศพร้อมด้วยผู้บริหารของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นวิทยากรพิเศษได้แก่ว่าที่ร้อยตรีดรธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดรเกศทิพย์สุภาวานิชดรพัฒนาพัฒนาทวีดลรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดรภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัตธรรมรงค์ดรสุรินทร์มั่นประสงค์ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเข้าร่วมณห้องศรีจันทร์บอลลูมโรงแรมเจริญธานีจังหวัดขอนแก่น สำหรับการประชุมสัมมนาในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บริหารการศึกษาได้รับความรู้ความเข้าใจเพิ่มพูนประสบการณ์ในการบริหารการศึกษาส่งผลต่อสมรรถนะในการบริหารจัดการยกระดับคุณภาพการศึกษาได้อย่างเหมาะสมมีประสิทธิภาพและให้ผู้บริหารการศึกษาได้มีโอกาสรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางด้านวิชาการและการพัฒนาวิชาชีพอย่างกว้างขวางหลากหลายและทันต่อสถานการณ์นำองค์ความรู้ไปพัฒนาการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศทำให้ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้องได้ทำงานอย่างมีความสุขให้นักเรียนเรียนดีมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป